สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับ กับสิ่งที่แฟนๆวอลเลย์บอลทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรา หลายๆ คนรอคอยก็คือสโมสรของแนนทัดดาวนั่นเองครับ ล่าสุดทางสโมสรรีวัลเล่แอตเทโมได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับว่า ยินดี welcome แนนทัดดาวนึกแจ้งเข้าร่วมทีม ซึ่งแนนจะเข้าร่วมทีมในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแนนทัดดาวนึกแจ้งครับ สาวไทยบอลเร็วคนเก่งของทีมชาติไทยของเราอีกหนึ่งคน ที่ล่าสุดก็ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งสโมสรนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ มีตัวเล่นดาวเด่นหลายคนอยู่พอสมควรเลย เอาเป็นว่ามารอเชียร์แนนทัดดาว แล้วก็สาวไทยของเราทุกคนกันครับในวีลีกที่จะถึงนี้ ปีนี้สาวไทยของเราสุดปังจริงๆครับ ลีกญี่ปุ่นสนใจเซ็นสัญญาร่วมทีมกันรัวๆเลย สุดยอดสุดปังครับ สาวไทยของเราจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหน มารอชมรอเชียร์กันครับ เร็วๆนี้อีกไม่นานเราจะได้รับชมกันแล้วครับสำหรับวีลีกญี่ปุ่นครับ